มาแกะรอย สี่สิบ สวกันหน่อยดีไหมคะทุกคนอ่าอันนี้แอนเอามาจากคมชัดลึกออนไลน์นะคะ ท่องยุทธภพขุนน้ำหมึกอ่าก็นามปากกาของ ผู้ที่เขียนบทความนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ บทความนี้เขาบอกว่าแกะรอย สี่สิบ สวเปิดปฏิบัติการสอยเศรษฐาตั้งธงล้างกระดาน พบร่องรอยตัวละครลับสายลุงบ้านป่า โยงแผนล่าฝันนายกส้มหล่นเออ โดยเปิดแผนสวขวาจัด จับมืออดีตสวชื่อพอผ่านอ่า รุกรบรวดเร็ว นายใหญ่ตั้งตัวไม่ทันยอมสังเวยพิชิตเพื่อรักษาเศรษฐาแต่จะอุ้มได้ทันหรือไม่ พิชิตชื่นบานทำสถิติใหม่ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ยี่สิบสี่ วันก็ต้องเก็บข้าวของออกจากทำเนียบนะคะตามแผนเซฟนายกเศรษฐาไม่ให้อยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงเออ จะว่าไปเนี่ย ในรัฐบาลของคุณเศรษฐาอันนี้นอกบทความนะคะ ในรัฐบาลของคุณเศรษฐานี่ก็คือ รัฐมนตรีนี่เขาแบบ ลาออกกันเองเนี่ยก็คือสามคนแล้วนะคะคนแรกก็คือคุณปานปรีคนที่สองคุณกฤษดาแล้วก็ตามมาด้วยคุณพิชิตนี่นะคะทุกคน บทความเขาบอกว่า แม้ทนายถุงขนมจะชิงลาออกแต่เกมเช็คบิลก็ยังไม่จบเพราะเกมนี้สี่สิบสวเล่นใหญ่มีเป้าหลักคือเศรษฐาทวีสินที่ต้องเอาให้หลุดจากตำแหน่งปฏิบัติการลับสายฟ้าแลบของสี่สิบสวมีคำถามตามมามากมาย เพราะไม่มีการเปิดเผยรายชื่อว่าเป็นใครบ้างเออ จึงมีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะ เฉพาะหน้าสวทั้งสี่สิบคนที่ยื่นสอยพิชิตเศรษฐาก็หวังที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญเชือดเศรษฐาตกเก้าอี้นายกเพื่อให้มีการเปลี่ยนตัวนายกซึ่งอาจจะนำไปสู่การล้างไพ่ใหม่นะจากการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ บทความนี้เขาบอกว่ารายชื่อสี่สิบสวหรือสวรวมการเฉพาะกิจเนี่ย มีทั้งอดีตนายทหารสายลุงป้อมและสายลุงตู่ผนวกสวสายพลเรือนที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมสายทหารมีใครบ้างได้แก่พลเอกบุญธรรมโอฤทธิ์พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์พลเอกอู๊ดเบื้องบนพลเอกไพโรจน์พานิชสมัยพลเอกโปดกบุญนาคเป็นต้นนะคะ สายพลเรือนเท่าที่มีการเปิดตัวผ่านสื่อและในวงลับเนี่ยนะคะก็มีคุณมหันนพเดชวิทักษ์สวสมชายแสวงการสวประพันธ์คุณมีสววงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดีแล้วก็สวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมแล้วก็สวจเด็จอินสว่างที่สำคัญ คุณพรเพชรประธานวุฒิในฐานะผู้รับเรื่องจากตัวแทนกลุ่ม สี่สิบ สวดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในเกมนี้ด้วยอ่ะบทความเขาว่างี้นะเพราะอะไร เพราะประธานพรเพชรเดินเกมเร็วและปิดลับได้ดีมากนะจนทำให้นักข่าวรัฐสภาเนี่ยไม่ได้กลิ่นข่าวนี้เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าสวกลุ่มหนึ่งมองไกลไปถึงการเคลื่อนไหวนอกสภา หากเกิดอุบัติเหตุการเมืองเศรษฐาตกเก้าอี้และนายใหญ่ดันลูกสาวเป็นนายกน่าจะเป็นสายล่อฟ้าปลุกให้มวลชนปีกอนุรักษ์ลงสู่ท้องถนนดังนั้นสวตัวตึงบางคนจึงเริ่มพูดถึงบทบาทของกองทัพเหมือนจะเชื้อเชิญให้มีการแก้ไขวิกฤตการเมืองด้วยอำนาจพิเศษอีกครั้งแหล่งข่าวในฝั่งค่ายสีแดงเชื่อว่า เกมสอยเศรษฐามีร่องรอยการเคลื่อนไหวของลุงบ้านป่า เพราะตัวละครลับ ค่อยๆคิดไปด้วยๆไปพร้อมๆกันนะคะ อักษรย่อ พอพาน อดีตสวคนดังอืมคือพูดไปอ่านข่าวไปมันคิดไม่ทันเด้ใครคิดทันพิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ พอพานอดีตสวคนดังนะเป็นผู้ คำร้องไม่รู้เป็นผู้อะไรเป็นผู้เขียนใช่ไหมอันนี้เดาคือเขาเขียนมาไม่ครบเป็นผู้คำร้องว่างี้เลยเดาว่าเป็นผู้เขียนละมั้งนะคำร้องยื่นถอดถอนนายกเศรษฐาและพิชิต อดีตสวชื่อพอพาน ได้ปรึกษาหารือกับสวตัวตึง สามสี่ คน จากนั้นก็แบ่งงานกันล่ารายชื่อสวก่อนจะส่งให้ประธานพรเพชรดำเนินการในว่ายกแรกต้องสอยเศรษฐาออกจากนายกและยกที่สองสายบ้านป่าจะเปิดดีลการเมืองรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลมีรายงานข่าวว่าแกนนำสวผู้ริเริ่มเปิดปฏิบัติการสอยเศรษฐาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่สองคนคือ คุณมหันนพเดชวิทักษ์และคุณวงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดี คุณมหันนพเดชวิทักษ์ อดีตสวสรรหาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อืม ห้าสี่อืม และอดีตนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า มีประสบการณ์ทางการเมืองยาวนาน อ่าก็ตั้งแต่ก่อนการยึดอำนาจในปีห้าเจ็ดค่ะ เคยสังกัดพรรคสหประชาธิปไตยพรรคชาติพัฒนาและ พรรคไทยรักไทย ทุกวันนี้ คุณชาญกฤษเดชวิทักษ์ลูกชายของคุณมหันนพเนี่ย ทำงานอยู่กับลุงบ้านป่าในตำแหน่งคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ส่วนคุณวงสยามเพ็งพาณิชย์ภักดีสวที่มาจากการเลือกตามการแบ่งกลุ่มอาชีพ คือ ไอ้รอบที่เนี่ยรอบที่ผ่านมาที่ยังไม่ใช่รอบที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมี ช่วงหนึ่งอะที่เขาจะมีการแบบอีเลือกไขว้อะเหมือนซ้อมอะ เนี่ยแหละมามาตามนี้แหละนะคะแต่ก็เป็นกลุ่มแบบ แบบก็เดากันได้ว่ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากเอ้ยมันจะไม่ได้ยากเหมือนกับรอบที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะ โดยเป็นตัวแทนจากจังหวัดกำแพงเพชร ในอดีตวงสยามเนี่ย คลุกคลีอยู่ในสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกจังหวัดกำแพงเพชรจึงมีความใกล้ชิดกับวราเทพรัตนากรและอนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐ เมื่อพลิกปูมหลังสองสวตัวเปิดเกมข้างต้นก็พอจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสี่สิบสวกับลุงบ้านป่าโดยมีอดีตสวชื่อพอผาดเป็นผู้กำกับการแสดง ยังคิดไม่ออกนะคะตอนนี้ อดีตสวพอพาน อ๋อ คิดออกแล้วค่ะทุกคน คิดออกไหมคะ นี่ต้องมีท่าประกอบ สำไร อ่า นึกออกกันไหมคะใช่ไหม ใช่แอนว่าใช่ นะ